พี่ เอากลับบ้านพี่ นี่เก็บขวดในออฟฟิศมาเนี่ยช่วยกันเหยียบหน่อยพี่
เฮ้ยช่วยเก็บขวดหน่อยดิโอ
แล้วตั้งแต่เช้ามึงก็ไม่ให้กูเหยียบให้กูทำอะไรให้มันเรียบร้อย
้
ช่วยกันเหยียบหน่อย
โอ้กูนี่ สมัยเรียนนี่รายได้พิเศษเลย
ทำอะไร
เก็บขวดขาย
เอ๊ะ
ไม่ได้เปิดฝาโอ้โหไกลเร็วมากพี่โอ้โห ดีเลยดีเลย อุ้ย
<laughs> เสร็จแล้ว
ขอบคุณครับพี่
ทำทิ้ง
อ้าว
เมียผมสั่งให้ผมเหยียบขวด
แล้วมันมึงใช้กู
มาให้พวกพี่ลองเหยียบดู
ให้ กูเหยียบให้เมียมึง
พวกกูก็คิดว่าเอาไปทิ้ง
ใช่ โอ้โห
โอ้โห
ผมครับผมครับผมครับ
โอ้โหนี่
คือเมียใช้ให้มึงอ่ะมาเหยียบขวด
ใช่
ใช่ใช่
แต่ด้วยความที่มึงอ่ะ
มาเดี๋ยวถือให้
ขี้เกียจ
ขี้เกียจมาใช้พวกกู
ใช่ครับ
นี่ขอบคุณครับ
วายสวนซะด้วย
มุ่งหน้าตรงไป เลี้ยวซ้าย อีก500 เมตร เลี้ยวขวา เจอแล้วคนหน้า
มึงไปทางอื่นมันไม่เป็นไง
ฮะ
ฮะไอ้เหี้ยคนนั้นมีฝั่งเดียวไงมีคนเดียวไง
อ่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบเดี๋ยวลองอีกรอบ
มุ่งหน้าตรงไป เลี้ยวซ้าย อีก500 เมตร เลี้ยวขวา เจอแล้วคนหน้า
ผมเปลี่ยนที่แล้วนี่ไง
มึงตั้งใจหรือมึงคนตีนถามจริง ฮะ คนนั้นนู่นไอ้มีฝั่งนู้นนู่นไอ้เหี้ยไม่ไปไอ้สัตว์
โอ้อะไรอ่ะ
นู่นจะพ่อนู่นไอ้เหี้ยมาทางกูสองรอบแล้วตายเถอะคนหน้าหมีไอ้สัตว์ไปเลยไปเลยไปที่อื่นเลย
พี่
ว่าพื้
ห่วงยางสีอะไร
โอ้โหโคตรใหญ่เลยนะโอ้โหนมมาเลยไอ้เหี้ยโอ้โห
ใหญ่ ใหญ่ ไปน้ำ
โอ้โหกูอยากกูจะใครบีบให้แตกเลย